ชันแบบแซ่บๆมากเลยเนาะมันสั้น
ม
มาก
ันเป็นกางเกงข้างในค่ะ แต่ว่าผ้าไอ้ที่มันเป็นชายระบายอ่ะมันก็เด้งๆมันก็เลยดูเป็นแบบ ว่าวิวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เห็น feedback เห็น feedback ไหมว่าเขาแบบแฟนว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีบ้างอะหนูทำใจแล้วค่ะ เพราะว่า มันมีทั้งชอบและไม่ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ก็จะหยอกหยอกกันหนูก็พูดไปเลยว่าไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวจะเจออาจจะเจออีกหลายๆเวอร์ชั่นต้องทำใจดีๆ
ส่วนใหญ่คือเวลาที่โชว์เราก็จะมีชุดที่แบบเตรียมไว้สำหรับโชว์แต่ละโชว์อยู่แล้วถูกปะ
หนูจะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยหนูน้ำหนัก ด้วยหุ่นด้วยแหละ ตอนเนี้ยคือเรารู้สึกว่าโอเคเรามั่นใจ เราไม่มีพุงหมาน้อยเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ย ชุดแต่ก่อนมันต้องปิดหน้าหน่อยเพราะว่าหนูเป็นคนมีพุง พอมาตอนเนี้ยคือมันดีขึ้น เราก็รู้สึกว่าเออเราโชว์ได้เราใส่ได้แล้วลีนแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกอยากทำให้เห็นสรีระ มากขึ้นแค่นั้นเลยค่ะ
มันกังวลไหมคะกับการตัดชุดครั้งต่อไปว่าจะต้องเอาใจ
มิดชิดนั่นนี่
หรือว่ามิดชิดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็ไม่ได้เกินงามนะสำหรับแอนแอนว่าเราก็ทำให้มันอยู่ในความพอดีอยู่แล้วค่ะ ใช่
ไปได้อะแล้วบางคอมเมนต์ก็อาจจะแรงเกินไปมันเผลอเก็บมาคิดไหมพี่แอน
มันก็มีบ้างเนาะเพราะว่าจะไม่คิดเลยก็ไม่ได้ แต่ว่าเราก็เออ ช่างมันเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
หลังจากนี้ costume ต้องคิดหนักในการทำชุดไหมครับเพราะหลายคนมันบอกว่ามีถึงขั้นเหยียดบูลลี่ว่ามันทำให้เสื่อมเสียเกี่ยวกับวงการหมอลำ
หมอลำ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้
มันเหมือนแบบมันทำให้วงการหมอลำ
โอ้ยไม่หรอกค่ะ จริง ๆ เราต้องมองมุมดีๆดีกว่า แอนอยู่หมอลำมาก็ คือแอนพยายามทำให้คนได้รู้จักหมอลำแอนก็อยากเป็น ส่วนหนึ่งเป็นกระบอกเสียงเนาะให้คนได้รู้จักหมอลำมากขึ้นเนี่ยคือแอนพยายามทำอยู่แล้ว แต่ว่าหนูว่าเรื่องของการแต่งกายทุกวันเนี้ยหนูมันขึ้นอยู่กับ เอกลักษณ์หรือว่าความชอบมากกว่า อย่างคอสตูมเขาก็รู้ว่าเฮ้ยเราใส่อันนี้ได้ เราปิดตรงนี้ดีกว่าเปิดตรงนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าโอเคเราเปิดไหล่ได้อะก็เปิดอะไรเงี้ยขาเราสวยนะ ก็ต้องสั้นนิดนึงถูกไหมคะ
แต่คุณสามีไม่ว่าใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ว่าค่ะ
มีห่วงไหมคะเราเซ็กซี่ขึ้นทุกวัน
ถูก
หรอ หรอเซ็กซี่เหรอคะหนู ไม่รู้อะแต่หนูชอบนะ มันเป็นชุดทำงานที่รู้สึกว่า คือยังไงอะหนูเชื่อว่าคนที่มาดูคอนเสิร์ตอะค่ะยังไงเขาก็ต้องเห็นอยากเห็นความสวยๆงามๆอยู่แล้วอะอยากเห็นอะไรที่มันเป็นอาหารตา หรือ คือเขาเหนื่อยๆมาเขาก็อยากเห็นเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยทำไม อะไรอย่างเงี้ย